ใครๆเขาก็หาว่าผมเบียวความจริงแล้วอ่ะผมไม่ได้เบียวผมน่ะแค่เป็นหนึ่งเดียวกับอนิเมะสตาร์ ริง ฉันนะ ต้องไวกว่านี้สตาร์เบอร์ซิมเฮ้ เสร็จฉันละสวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับท่านผู้ชมพี่จะมาแต่งตัวเป็นตัวละครในเรื่องแอนิเมชันต่างๆนะครับมาสร้างรอยยิ้มกับน้องๆใน map จุดพักใจและ map บรรยากาศกันจะสนุกแค่ไหนจะมันสักแค่ไหนไปดูกันเลยครับ Let's go
คำเตือน
คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงเด็กๆที่รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับจุ๊บหนูว่าแอบฟังพวกพี่เล่นกันอย่างนี้ไม่ดีนะครับ
กิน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 บิ๊กแพ็คของเพื่อนผมไหม
ไหนขอขอขอแซมแลมหน่อย อืม
โอ้ยพี่เตี๋ยวคุย
กูโดนนมนะ
ทางแยกแตกลายของชายวัยจับกุม หัวใจผมไว้ในนั้น
ไอ้ยักษ์คนเข้า
พี่จะมาทงทวยสำนวยแยกอยู่ตรงนี้นะครับไม่ได้นะครับ
เองอะ หนุ่มน้าพี่อะแต่น้องพี่อะเซ็ตหยอดนะเว้ยซีหมอสองห่อซีเลี้ยงสุดตุงสุดแขนนะ
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหมอสองห่อใส่
สลิงแตกแล้วไอ้เหี้ย
เขาจ้องจะเล่นคุณ
สวัสดีครับพลทหารเออ
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับจ่านายร้อยหมูกองน้อยหมูน้อยหมูยอ
ผมรอดอครับ
เองเองฟังพี่ก่อนถ้าคนเนี้ยถ้าเขาได้ยินเสียงนกหวีดอ่ะลุกก่อนเลยแถวตรงทั้งหมดแถวตรงถ้าเขาได้ยินเสียงนกหวีดอ่ะเขาวิดพื้นโชว์ได้เลย เตรียมตัว วิดพื้นปฏิบัติพลทหาร หนึ่ง สอง สาม
โอ้ยเหนื่อยไม่ไหวแล้ว
สี่ นับด้วยดินับด้วยนับด้วยดีน้อง
เออลืมไปเอากี่รอบ
วิดพื้นท่าเตรียม สิบรอบปฏิบัติ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
ดังดัง
สาม
ดังกว่านี้
ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบวินาที
ไอ้เชี่ยเอ้ยกูนึกว่ากูเบียวทหารคนเดียว กูมาเจอเบียวรอดอ โดราเอมอน
เลมอนนะ
นายมีของวิเศษหรือเปล่า
มีนะมีอยู่แล้ว
ของวิเศษของนายคืออะไรเหรอ
ไฟฉายขยายม่านตา
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ กดเดินกดไป ก๊อปปี้คำสั่งขยายตัวไปเลยเราวิ่งไปหาเด็กแล้วผมก็จะเปิดเพลงโดราเอมอนไงแล้วเราก็จะขยายส่วนไง
ได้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 เลยป่ะ
แล้วมันมันเหลือใครให้เราแข่ง น้องชาย
เฮ้ย เฮ้ยน้องพี่ตา
สวัสดีครับพวกผม แก๊งโดราเอหมุยครับ โดเรมอน
โอ้ยไอ้เหี้ย
ได้ข่าวว่านายมีของวิเศษใช่ไหมล่ะของวิเศษนายคืออะไรโดเรมอนของวิเศษนายคืออะไร
ไฟฉายขยายส่วนไงล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
เป็นไงพวกพี่อะโดราเอมอนตัวจริงไปแล้วน้องพี่ไปแล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มีอะไรอีกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีอะไรอีก
มีนี่นี่ดาบหยุดเวลา
ดาบหยุดเวลามีนี่
เป็นไงมองเห็นไหม
เนียน เนียน
เอาเลยเอาเลย
น้องชายทำอะไรครับ
ครับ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 ว่า
รู้จักโจโจ้หรือเปล่าครับ
ไม่รู้จักครับ
น้องไม่รู้จักได้ไงเนี่ยพี่อะโจโจ้ตัวจริง
โอ้เช็ดละว่าแปลกว่าแปลก
<laughs>
ที่ว่า ก็ว่าแปลก
ผมพี่อะโจโจ้ ไปแล้ว
ไปแล้ว
ทำอะไรกันนะเด็กๆเฮ้ย
อยากโดนหยุดเวลา
เอ็งพูดอย่างนี้สาวอันเรื่อง
เย้ พี่หยุดเวลา
พวกเองเนี่ย
ไม่สมจริง
ยังกระจอกเกินไป
พี่ทำยังไงอ่ะ
<laughs> ดีไหมบอกหรอกน้อง คุณเพชร คุณเพชรทำไมผมขยับไม่ได้วะ
อะไรวะเนี่ย
ทำอะไรกันครับ
เอ่อเล่น เอ็กโอ ครับ
เล่น เอ็กโอ เอ็งมาประชัน ไอ คิว กับพี่ไหมเพราะ ไอ คิว ของพี่น่ะสูงเกินร้อย เพราะพี่น่ะกองพันไก่น้อยเบียวร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงล่ะ
อ่า
เฮ้ย
ใครยิงกูเนี่ย กูอยากไอ้กูบ้าเลยใครยิงกูเนี่ย
ใครยิงกูเนี่ย หนู
เอ้ย
หนูหนูหนูรู้จักโกโจไหม
ไม่อ่ะไม่รู้จักอ่ะไม่ดู
คาถาสายเวทแบบคาถาสิบเงาได้จงออกมามโหฬากา
ว้าว ว้าว
มโหฬากา มโหฬากาต่อย
พี่ทำได้ไงผมใหญ่ได้แค่นี้เองอ่ะ
ถ้าเองอยากใหญ่แล้วก็ไหนเองลองพูดดิโดราเอมอน
มันจะได้จริงๆหรอมันไม่ได้ดิพี่
มันได้มันได้
ตะโกน
ตะโกนดู
จริงหรอโดเรมอน
ดังกว่านี้ดังกว่านี้ดังกว่านี้
โดเรมอน
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยน้อง น้อง เดี๋ยวไม่ตอบด้วย
พี่ตอบเขาดิ
น้องเอ็งเป็นสัตว์ประหลาดเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
ต้องสู้แล้วป่ะจังหวะนี้
แปลงร่าง เฮ้ย
ประหลาดกูหนีเลยประหลาดลันเดอร์
อะไรวะเนี่ย
สัปดาห์
ต้องมาดูอะไรวะเนี่ย
กลับไปเลยโปเกมอน
แต่เวลาที่ฉันต้องออกลงแล้วสินะ
โคตรเลือน
กูเอาหมด กูเอาหมดแต่
ผมเดินไปเฉย
ผมนะคือปิกาจูตัวจริง
เหี้ยตัวไหนวะไอสัตว์ นี่จะเอาได้ขนาดนั้นเองดิพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
กระซิบทำไม
ไม่นะคะไม่ได้เลย
เสียงข่าวมาก
ใครวะ
เสียงอย่างขาว
อะไรนะ นินมาจ้า
เสียงขาวนะคนเนี้ยหาฟูด้วย ขาว
ดึงดึงกางเกงหน่อยพี่ดึงกางเกงหน่อยเดี๋ยวมันตกฟังเสียงหน่อยพี่
ไหนลองพูด
ปกติ
พูดหาฟูให้ผมฟังได้ไหม
อุ้ยไม่ตัดไม่ตัด
ผมรักคุณ
เอาคุณเหรอ
ผมขอโทษนะเด็กๆไปดูตุ๊กตุนกับพี่ไหม
ตุ๊กตุนนี่
ถ้าเฮียเคยดูตอนเด็กแล้วก็ โลกใบเนี้ย มันโสมมไปแล้ว ผู้ที่จะมาทำร้ายล้างโลกใบนี้น่ะ ชื่อของเขาคือ
แม่งเคยแสดงไว้มึงจำสคริปต์ได้ด้วยเนี่ย
ไม่ใช่เฮียผมผมเป็นไรเดอร์ไงเฮีย จริงๆจริงๆเฮียผมเป็นไรเดอร์
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมา
อย่าฉันก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมา
เฮียไรเดอร์จริง ยี่นี่แก๊ปไม่ใช่เลย
น้อง
อ๋อ
เองอะดาร์คเวเดอร์เองรู้ไหม พี่อะไร
มอเตอร์ไซค์
ไม่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ เองรู้ไหม ไม่ไม่ใช่แก๊ปเองรู้ไหมของพี่น่ะคือ
ไรเดอร์แก๊ป เย้
หนักแล้วพี่เอ้ย
อย่า อัศวินรัตติการ
แม่งโดนค้างแม่งโดนค้างมากกว่ารอบแล้วไอ้เหี้ยสงสารว่ะ
ไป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 
ไปใหม่
มันไม่สนใจเลยเฮียมันไม่สนใจเลย ไม่สนใจเลยอัศวินรัตติการเลย แสดงว่า
ใครสนใจเพื่อนเลยเหรอ
จริงคุณทันแสดงว่ามันยังเด่นไม่พอ
จริงเพื่อน ต้องเด่นให้มากกว่านี้
มันต้องเด่นมากกว่านี้ดิวะ ดาบพิฆาตอสูรเว้ย
เปลี่ยนหลายสไตล์จังอะ
โอ้เพื่อน
มันจะเตือน
ไอ้เฮียนี่มันโคตรเบียวมึงดูดิ
เฮีย
มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว
เฮียอย่าเรียกผมว่าเบียว
ฮัลโหลเอ็งอยู่ไหม
ผมแค่เป็นหนึ่งเดียวกับอนิเมะ
ฮัลโหล
ตา
เปลี่ยนตัวขนาด
เบิร์ดซิม ฉันต้องไวกว่านี้ ฉันต้องไวกว่านี้
ไอ้แทงตัวเอง
ไอ้เหี้ยคิริโตะสื่อไลท์เซเบอร์
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมก่อนที่จะลาจากกันไปนะครับถ้าใครชอบที่พี่ทำคอนเทนต์อย่างนี้สร้างความสุขให้ทุกๆคนต่อๆไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ